โปดโธ่
สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับเราอีกแล้วนะฮะ ช่องบ่าวบ้าน channel นะครับ ขออนุญาตอู้กำเมืองก่อนแล้วกันนะครับผม นี้ผมก็จะมาจวนมาแป๋งบอกไฟนะครับ อย่างเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เฮาก็มีนี่ศาลาตั้งหลายนะครับผม โอเคครับผม อันนี้ศาลาปูนครับ ศาลาปูนแนะนำตัวนะครับ
ครับ นี่เฮาแป๋งบอกไฟขอฝนครับ
แดดใค่ฮ้อนนะครับผม อันนี้ศาลาหยัง ศาลายุทธกะ ศาลายุทธ ทักทายกล้องหน่อยกะ
ครับผม
อันนี้คือเพลาของเขานะครับผม อันนี้เป็นเพลานะครับ อันนี้เพลานะครับ เพลา เป็นเพลาตะไลนะครับ และอุปกรณ์นะครับ อันนี้คือบั้งไฟผมนะครับ เป็นบั้งไฟต่อสี่หุ่นนะครับ พอฮูสีทาขยายไปหน่อยนะครับ แต่ก็เหมาะอะระนะฮะ นี่นะครับผม จวดเลยครับ บรรยากาศรอบๆ ข้างนะครับ พอเนอร์ สุดยอด เดี๋ยวเฮาไปผ่อตอนต่อไปนะครับ ว่าเฮาจะไปจุดตี้ไหน เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๋งชนวนก่อนเนาะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์อย่างเรียบร้อยก่อนครับ ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับ บอกน้อยนะครับ สองบอกนะครับ โอเคนะครับผม แล้วเจอกันครับ ตอนนี้เฮาก็เยียะแล้วเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ครับผม บอกไฟเฮามีทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดบอกนะครับ ศาลาตั้งหลายนะครับ อันนี้ศาลาเลี้ยงไก่นะครับ นี่ สุดยอด เลี้ยงตึงไก่จน คนก็จน บอกไฟก็จน จนอย่างเดียวครับผม รวยสักเตื้อแน่นละ ไป เจอกันครับผม ที่วัด เวลานี้ครับผม โอเคครับผม ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับ พี่น้อง
สวัสดีปี๋ใหม่เมืองครับ สุมาเมียกั๋นก่อนเนาะ บรรเย็นแก้วเสียงทองครับ อาจจะในวันนี้ก็มันก็เป๋นวันดี จะได้ทำพิธีรดน้ำดำหัว ตั๋วของข้าหัวหน้าครอบครัว ข้าได้ทำชั่ว หื้อสูจ๋ำใจ๋ ข้าตึงยอมฮับว่าทำตั๋วบ่ดีได้ค้ำเขราวี สูนักล้ำไป ปี๋ใหม่มาแล้ว ข้าขออภัยบาปกรรมอันใด อย่าได้มาราวี อริงาเตี้ยมอเมียตี้ฮัก บ่ต้องกึ๊ดนัก อย่าเมินหน้าหนี บ่ละยังฮีตจารีตประเพณี ผู้ข้าสามีมาคารวะดำหัว มีตึงเสื้อนอกยกทรงเตียวในสีขาว สีลายซื้อมาจัดหลายตั๋ว อันตี้ผ่านมาข้ามันลืมตั๋ว ไปหลงเมามัว แม่ไม้แม่ฮ้าง อาริกาโต มาโอบะเต้า ปี้ข้าฮักเมา เมียไอ้สุขไอ้ใจ
ครับผม
เรื่องมันผ่านแล้ว ขอหื้อมันผ่านไป ขอสุมาอภัย อย่าได้ว่ากั๋น เกยลักเงินสูก็ตี้ปื้นสาลี ไปเลี้ยงน้องสี ลูกปี้ดีอ้ายจันทร์ ปี๋เก่าผ่านไป อโหสิหื้อกั๋น มาสร้างความสัมพันธ์หื้อโลกมันเปลี่ยนไป
อันนี้คือพระน้อยนะฮะ พระน้อยก็ค่อนข้างที่จะขยันนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมสถานที่กันดีกว่านะครับผม นี่พระอาจารย์เขาก็เฮ็ดหยังบ่ฮู้ครับผม เนี่ยตุ๊ปี้ ฮะ
บิณฑบาต
ถ่ายกล้องเหรอ
วัดใครอะ
บ่นะ กล้องเหรอ
วัดใครอะ
กล้องเหรอ
วัดใครอะ
กล้องกะ
กล้องหยัง
เหรอ
วงจรเนาะ
ก็ทำคอนเทนต์อยู่เนี่ย
เอาเหรอ มันที่หยังห้องว่าเหรอ มัน
กะมันกะถ่ายนะกะ
ถ่ายแล้ว
เอาไปลงช่องผมเขานะกะ ช่องยูทูบอะ
ลงได้อะ
ลงได้กะ บรรยากาศค่อนข้างที่จะสงบนะครับ
มา มาที่ช่วยฝีมือเหรอ
ไหน
เนี่ย
โอเคครับผม นาทีนี้ก็รอศาลาทั้งหลายนะครับผม กำลังแป๋งหางบอกไฟนะ อันนี้ศาลาใช้เม่มแขนลายนะครับผม เนี่ยนะ คนหล่อแห่งวงการบอกไฟเลยครับ ยอมรับเลยคนนี้ ป่ะ บอกไฟเฮามาละ นี่บอกไฟผมมีสองบอกเนี่ย บอกน้อยนะครับ นี่นะครับผม เมื่อความเห็นมันต่าง การพนันถึงจะขึ้นนะฮะ แต่อันนี้เฮาบ่ได้แข่งกันนะครับผม เราคนๆ ได้ครับ โอเคเนาะ ศาลาเปิ้นมัดเหล็กลวดดีขนาดเฮ้ย บอกไฟบอกใหญ่กว่านี้ เออ เนี่ยเอาแต่เฮ้ย แต่เดี๋ยวมันบ่มีแสงมันงามนะ
เอาลงหน่อยดิ
โอ้ โอ้ ตกอยู่เนี่ย ถ้าขึ้นนี่เสียงหวานขนาดนี้ แก๊กนี่ มาแล้ว บอกไฟสลาติดนะครับ เสียงหวานแน่นอน แก๊ก แก๊กเงา นี่กา ของแต๊ นี่กา นี่กา โอ้โต
ติดเลยว่ะ ติดเต็มนะ
ขึ้นละ ขึ้นละ โอ้ แก๊กบ่นี่ โอเค เลย บอกไฟของผมนะครับ ห้าวแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องแป๊บนึง แป๊บนึง โอเค ครับผม จวดแล้วครับ
ไปแล้วครับ
ของสลาทองนะครับ เออ
สลาทองเว้ย
แก๊ก บรรยากาศแต่ละคนนะครับ สลาแก๊ก แป๋งหน้ากำไกครับผมพี่น้อง โอ้โธ่ นี่ก้า นี่ก้า สลาบุญครับ
ยัง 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 ยัง
โอ้ เอาเร็ว แก๊กเหรอ อันหน้าเลยครับ ผมไปอะไรครับ แกออก
โอ้ ให้ขวัญมันก็บอกแล้ว
ผมมา เป็นไง ที่บอก